แชมป์จะอยู่ที่หนองปลาขาว
เขาคือแชมป์เนาะ
เป็นจั่งใดพี่น้อง บ้านหนองปลาขาวแชมป์5สมัยแล้วดิ เฮ้ย คักขนาด เก่ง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  มื้อนี้อุ๋งอิ๋งพาเลาะกับเชฟแซม สิพาไปเที่ยวงานกีฬา ไปเชียร์ฟุตบอลชิงชนะเลิศ งานกีฬาเยาวชน อบต. ไปทันมื้อสุดท้ายพอดีพอดีพี่น้อง ฟุตบอลบ้านหนองปลาขาวก็ชิงชนะเลิศ ปรากฏว่าชนะจุดโทษ 3 ประตูต่อ 2 ฮือสิแม่นบ่บุ ฮือสิแม่นวินน้ำซ่า จำบ่ได้ จากนั้นก็มาฉลองกันม่วนๆ ฟ้อนรถแห่กันไปเลยจ้า นำทีมโดยไผวะติ คุณแม่สมปองพาม่วนจ้า สิบอกว่างาน อบต. นี่อุ๋งอิ๋งบ่ได้ไปประมาณ 20 ปีแล้วเด้อพี่น้องจ๋า ตั้งแต่เรียนจบออกมาก็มาทำการทำงาน ก็บ่เคยได้ไปเบิ่งกีฬาจักเทื่อ นี่เป็นครั้งแรกจ้า แล้วก็ม่วนม่วน พาเชฟแซมไปเต้นรถแห่พร้อมพี่น้อง อุ๊ย ถืกคิงลาวคัก <laughs> ถืกใจลาวแฮงพี่น้องเอ้ย บ้านอุ๋งอิ๋ง แต่ว่าเชฟแซมม่วนกว่าอุ๋งอิ๋งอีกพี่น้อง ไปไสมาไสก็เห็นแต่พี่แต่น้อง บ้านเจ้าคือพี่น้องหลายแท้ว่าซั่นพี่น้องเอ้ย เสียงรถแห่ก็ดังม่วนม่วน ป๊าด กีฬา อบต. เนาะพี่น้องเนาะ คนหลายหลายจ้ะ นำหากันบ่ทั่วบ่ถึงพุ้นละ ต้องขอโทษขออภัยเด้อที่บ่ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอนำไผๆหลายๆคน คิดฮอดฮักคือเก่า เชฟแซมบอกว่า ฮู้ รถแห่ถึงใจขนาดว่าซั่นว่า นี่ล่ะ อุ้ย โซโล่กีตาร์ใส่กัน จักผู้ใดบุ ฮู้จักคนไปเบิดพี่น้อง บาดนี้ดนตรีเร็วก็ขึ้นแล้วเด้บาดนี้ อุ้ย อยากให้พี่น้องได้ยินเสียงรถแห่เด้เนาะ สุดยอด ดังม่วนๆ คันมีเวลาสิกลับบ้านไปเบิ่งกีฬาอีกเด้อพี่น้องเด้อ สิพาเชฟแซมไปม่วนไปซื่นจวดจวดจ้าวๆคือเก่า สงกรานต์ปีนี้ย้านบ่ได้เมืออยู่เด้อพี่น้อง ย้านกลับไปจวดอยู่สารคามอยู่จ้า เชฟแซมบอกว่า เอ้า เพิ่นคือเล่นหน่อยแท้หมอลำรถแห่ว่าซั่น อุ้ย ข่อยกำลังม่วนอยู่แหมว่าซั่น จักแล้ว บ่แม่นเพิ่นเล่นแค่ 2-3 ชั่วโมงหนึ่งบ่ว่าซั่น เชฟแซมลาวบอกว่า ข่อยกำลังม่วนอารมณ์ค้างเลยว่าซั่นว่า บาดนี้หมอลำก็เต้ยไปจวดจวดจ้าวๆ หมอลำเซาแล้วบาดนี้
กว่าสิมีผู้สาว มีบ่ได้ดอก
แบง
แม่พี่น้องมึงมันอำเภอนี่ พี่น้องมึงหลาย
แซม แซม เอาไปจ้า เอาไปจ้า
เอาเมียนำแล้ว
โอ้ย ของเพิ่น ของเพิ่นเอาวางไว้
คือส่งคือแท้สาดผู้ใดสาดผู้ใดสาดผู้ใด
ผู้ได้ตีกันกับทางอันอีแม่มาให้มึงเอาสารมา
เฮ็ดหยังเฮ็ดหยังก่อนวะ
ฮะ
เฮ็ดหยัง
ไม่ อีแม่มามึงสิเมาปานนี้กับทางมึงจะลืมศาสตร์ศาสตร์กู จะลืมศาสตร์
สาดผู้ใดเดี๋ยว
ศาสตร์ที่แม่
ลักสาดเขา
หมดเจ้าเอาหมด
CF เหรอบ่
ศาสตร์
พี่น้องจากหนองบัวลำพูไปหาสารคามเฮ้ยเถ่ามาเฮามาเฮามาเฮา
มันตัวเราก็คุยตัว เราคุยกับหมาไหม ไม่อยากแม่